สวัสดีครับ อี พี นี้ผมมีสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายเก่าๆนะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆโซนนี้ก็จะออก ลักษณะ แห้งครับ เนื้อแห้งครับ องค์นี้เนื้อแห้งมากครับ สวยนะครับ ก็ลักษณะผ่านการใช้มานะครับ แต่ว่า รูปทรง พิมพ์ทรงก็ยัง ชัดนะครับ ยังชัดเจนอยู่ ครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนี่เขาบอกว่า ออกที่วัดบางขุนพรหมนะครับ ที่วัดระฆังไม่มีเนาะ บางขุนพรหมนะครับ นี่ครับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง สาม สี่ ห้านะครับ ลักษณะนี่ครับ เส้นซุ้มก็จะเล็ก เส้นฐานก็จะเล็กนะครับ แล้วก็วงแขน เรียวสวยงาม เป็นธรรมชาตินะครับ สวยงามเลยครับ เรียวเล็ก แล้วก็ เกศท่านจะแหลมยาวไปจรดซุ้ม ครับเผื่อท่านใดชอบองค์นี้ครับ ดูพิจารณาดูไปก่อนนะครับ ดูด้านข้างครับ ที่ผมบอกว่าพระผ่านการใช้นะครับ ค่อนข้างสึก สึกนิดหน่อยนะครับ นะครับ ดูด้านหลังครับ แห้งครับ เนื้อแห้งมาก แห้งแล้วก็เก่า สวยเลยนะครับ พระองค์นี้ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ องค์นี้ค่อนข้างบางนะครับ พระท่านบาง สวยครับ ดูด้านบนนะครับ ดูด้านล่างนิดนึง เนื้อออก โทนสีขาวนะครับ ตามสไตล์วัดละไอ้บางขุนพรหมนะครับ สไตล์วัดบางขุนพรหมแต่ผมขึ้นกล้องให้ชมครับ เพราะความชัดเจนกว่านี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะผมปรับโฟกัสนิดนึง เนื้อท่านจะแห้งนะครับ นะครับแห้งแต่แกร่งนะครับเห็นไหมครับมีคราบ มีคราบแป้งคราบความเก่า นะครับ นะครับดูเส้นซุ้มดู มีเม็ดมวลสารด้วยนะครับ สังเกตดีๆนะครับเพราะว่าพระองค์นี้แห้ง นี่ครับ คมนะครับเกศก็เกศท่านก็คมนะครับ นะครับ วงแขนก็คมสวย นะครับมี คราบแล้วก็มี คราบกุเม็ดมวลสาร นะครับที่ฝังตรงซุ้มที่ฝังตรงเส้นซุ้มอยู่นะครับ โอเคโฟกัสชัดแล้ว เห็นเม็ดสีขาวๆไหมครับฝังอยู่ น่าจะเป็นปูนเปลือกหอยประมาณนั้น ฝังอยู่ ใต้เส้นฐานเส้นที่สองนะครับ นับจากองค์พระด้วยนะครับ โฟกัส เพิ่มโฟกัสนิดนึง อ่าเห็นละชัดแจ๋วเลยเห็นไหมครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับพิจารณาดูก่อนครับ องค์นี้ผมเปิดแบ่งนะครับ ดูความเก่าก่อน นี่มีเม็ดมวลสารมี รายละเอียดชัดเจน ดูด้านข้างครับ เก่าไหมครับ อายุน่าจะได้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบปี เพราะว่าถ้าพระหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบปีก็ คงจะต้องเก่าประมาณนี้แล้วครับ เม็ดมวลสารฝังอยู่นะ ดูด้านหลังนิดนึง ครับมีคราบ มีรอยกระเทาะของเนื้อให้เห็นเนื้อด้านใน จะเป็นสีขาวๆนะครับโซนขาวๆก็จะมีเม็ดดำเม็ดแดงฝังอยู่ครับเม็ดดำนะครับในเน็ต ส่วนใหญ่ถ้าเป็นบางขุนพรหมเม็ดแดงจะไม่ค่อยมีเนาะ ที่ผมรู้มานะครับ เป็นคราบด้วยนะครับเป็น ครับสวยเลยครับมี เห็นไหมครับเม็ดมวลสารฝังอยู่เพียบเลย สีขาวๆก็มีเนาะ เม็ดดำ อาจจะเป็นพวกก้านธูปพวกอะไร เหมือนดอกไม้เหมือนอะไรประมาณนี้แหละครับ ดูด้านข้างอีกด้านหนึ่งครับ นี่เป็นมวลสารฝังอยู่เพียบเลย ผิวแห้งมากครับแห้งจริงตรงนี้ เผื่อท่านใดชอบสไตล์แบบพระที่ผิวแห้ง นะครับเห็นไหมมี เม็ดขาวๆก็มีนะครับ ดูด้านด้านล่างครับเมื่อกี้ด้านบนเนาะ เผื่อท่านใดชอบนะครับองค์นี้ ผมว่าสวยค่อนข้างสวยแล้วครับ พระ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมพระเนื้อแห้ง สวย ผ่านการใช้มาหน่อยครับ แต่ว่าก็ยังสวยครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ องค์นี้ผมเปิดแบ่งนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ เปิดไว้ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจ อยากเช่าบูชา หรือเอาไว้ออกต่อนะครับก็ลอง ติดต่อมาครับผม แจ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี เอาไว้ที่ช่อง YouTube นะครับ เปิด เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็ลองโทรมา หรือว่าไลน์มาคุยกันครับ ก็ ต่อรองดูครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมจะมีพระดีๆมาแบ่งปัน กันเรื่อยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ